ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางของคุณยายราตรีนะคะ แต่ว่าคุณยายวังหันก็บ่เข้าดอกค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่อยากพลาดเนาะค่ะ บางเทื่อของคุณยายเพิ่นจะเข้างวดหนึ่ง อาจจะหลุดงวดหนึ่งนะคะ แต่ว่าแต่ก่อนมาเอาทีแรกทีแรกลาวเข้าติดต่อกันเป็นสองงวดสามงวดอยู่นะคะ แต่เฮาก็บ่อยากพลาดนะคะ คาเทื่อมันเข้าคือเก่านะคะ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เอฟซี กะคันบ่มากะเข้าเนาะค่ะ เฮาก็เลยบ่อยากพลาดโอกาส เฮาก็เลยจะมาตามกันเลยนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ คุณยายราตรีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงข่อยก็เป็นแมบเมิบคือกันล่ะ ยามมื้อเช้าก็ได้ <coughs> คุณยายฝันดีไปเนาะคุณยาย
ฝันกะเรื่องฝันกะฝันอยู่นั่นล่ะ ก็ฝันว่าเจ้าก็พาไปนา ไปนี่ก็ไปเห็นกอไผ่สายหลายอยู่ กอไผ่ก็บ่กอใหญ่ดอก หน่อก็บ่มี มีแต่ลำมันสายหลายอยู่ ก็ย่างไปอีกก็ไปเห็นกอไผ่อีก เห็นกอไผ่อีกคือเก่า
กอไผ่ก็นำเก้า
กอไผ่นี่จักสิตีว่าจั่งใดเด้อ
ก็นำเก้าอยู่นั่นแหล้วกอไผ่ แต่ว่าไผ่นี่สิตีว่าเป็นจั่งใด แต่ว่าไผ่มันเป็นซากรากขึ้นเด้เนาะ เพื่อสิตีเป็นหนึ่งยาย
ไผ่จักสิตีว่าจั่งใดเด้อบัดนี้ แต่ว่าก่อนก็เป็นเก้าอยู่ แต่ว่าจักสิตีว่าจั่งใด ไผ่ กอไผ่ จักสิตีจั่งใด
แต่ว่าย่างไปก็เห็นแต่กอไผ่
เห็นแต่กอไผ่ บัดนี้กัน จักผู้ใดเอาคุ หิ้วคุปิง อีปิงมาให้ เดี๋ยวเบิ่งปิงอั่น อยู่ก้นคุ เต็มก้นคุอยู่ ว่ามาให้ขาย
จ้า
มาให้จับขาย เอา
จ้า
สิไปจับขายจั่งใด
เป็นอันฝันในคืนเดียวกันบ่
ในคืน ในฝันนี่ ในคืนเดียวกันนั่นล่ะ ในฝันในคืนเดียวกัน
จ้า
เอาปิงมาให้จับขาย เอาสิจับจั่งใดก็ย้านตัวจับปิงขายว่าซั่น มีแต่ตัวใหญ่ นี่ล่ะกะติจั่งซี้ล่ะ คุ เอาปิงใส่คุมา
มันมีสองช็อตเนาะค่ะ แต่ว่าช็อตแรกยายฝันว่าไปเห็นกอไผ่ เอากอไผ่นี่คุณยายตีจั่งใด ตีกอไผ่ก่อน
กอไผ่จักสิตีจั่งใดเด้อบาดนี้ กอก็เป็นเก้า กอไผ่มันสิตี 94 ไปจั่งซั้น มันสิเก้า
94 บ่
มันสิตีว่าจั่งใด
อันกอไผ่นี่เนาะ กอไผ่นี่ คันแม่นนั่นทางช่องก็สิตี91ให้นำเด้อ เอา94เนาะคุณยายเอา94เนาะ บัดนี้
ตีไปจั่งซั้นแหล้ว
ทางช่องสิตี91ให้นำเอา มานี่อันนี้ฝันกอไผ่ บัดนี้คุณยายฝันว่ามีคนหิ้วปิงมาให้อีกว่าติ
มีคนหิ้วคุปิงมาให้
อืม
เอามาเอาไปขายเอาไปจับขาย เอา แล้วปิงแล้วว่าในคุหั่นมีแต่ปิงเต็มก้นคุอยู่
อืม
ให้ไปจับขายว่าซั่น
อ๋อจ้ะ ปิงมันก็น้ำแปดแล้วปิงก็เลย
โอ้ย สิไปจับขายจั่งใด บัดนี้ปิงก็สิ ก็น้ำแปดเนาะปิงเนาะ
จับก็เจ็ดแล้วเนาะ
คันว่าสิเอาต่อจับก็เป็นเจ็ดจับ
คุณยาย
ก็สิตีไปจับก็เป็นเจ็ดปิงก็เป็นแปด
แม่น
บัดนี้
ก็คุ
คุสิตีจั่งใดคุ ตีศูนย์เพิ่นสิตีจั่งใด
ตีศูนย์หันแล้ว
คุ
มันก็ม่นๆเนาะก้นคุก็ม่นๆเนาะ
คุเพิ่นสิตีศูนย์ซั้นเดะ
คุณยายก็ตีเอาคุณยายตีแล้วสรุปเป็น เอา780บอกคุณยายสิว่าจั่งใดหรือว่าคุณยายตีจั่งใด
ก็สิเอาไปจั่งซั้นตั่ว780 80 78ไปซั้นตั่ว คันสิตีไปจั่งซั้นหวา
780 80ปิงมันก็นับแปดอยู่แล้วนะ
ปิงก็นำแปดอยู่แล้ว
จับมันก็เจ็ด โอ้ยจับมันก็เจ็ดแม่นจับมันก็เจ็ด เราก็แยกแยะออกมามันก็จะได้สามหางนะคะ หรือว่า FC ทางช่องจะตีเอาก็ได้นะคะ แม่นบอกคุณยาย ตีเอา
เออตีเอาก็ได้
บ่ตีคือคุณยายก็ตีเอานะคะ
ผู้ตีเป็น
งวดวังหัน
บ่ตีคือคุณยายก็ได้อันนี้ยายตีไปจั่งซั้นนะ ซุมตีเอาก็ตีเอาสิตีว่าจั่งใดก็ได้ ยายก็ฝันจั่งซั้นล่ะ
พิจารณาเบิ่งเอานะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ
งวดว่างหั้นน่ะมันก็บ่เข้าบัดนี้แก้มือใหม่ตั่ว
เออแม่นค่ะแม่นให้คุณยายแก้มือให้
แก้มือใหม่ มันก็บ่เข้าทุกงวดดอก
จ้าความฝัน
มันก็มีออกมีเข้า
ก็เป็นจั่งซี้ล่ะความฝันผู้ใดก็คือกันล่ะค่ะแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ก็จั่งนี่ล่ะความฝันก็ฝันจั่งซี้ล่ะ ก็ตีเอา ยายก็ตีจั่งซั้นล่ะ
มันก็ตีง่ายอยู่ที่แปดเพราะว่าปิงมันก็แปดอยู่แล้วนะคะ
ปิงมันก็เป็นแปด
กอไผ่น่ะมันก็เป็นเก้าอยู่แล้วแสดงว่าเก้ามาแปดมา อีกคือเก่าเนาะค่ะ หรือว่า FC จะตีแบบใดก็ทักมาบอกกันเด้อค่ะเด้อ ทักมาบอกกันแหน่ หรือว่าผู้ใด คุณยายเพิ่นก็เคยให้บอกให้ถืกมาติดต่อกันมาหลายงวดอยู่เนาะค่ะ เฮาก็เลยมาตามคุณยายคือเก่านะคะ งวดก่อนก็มาบางงวดหนึ่งวังหันเนาะค่ะ บ่เข้า เอาค่ะ กะ <coughs> คุณยายก็ฝันสั้นๆ นะคะ ก็จะสรุปเลยนะคะ ย่านโทรศัพท์ฮ้อนนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะ คุณยายก็ตีกอไผ่นะคะ ก็ 94 คุณยายตีนะคะ ทางช่องก็เลยให้อีกไว้ตัวหนึ่งก็คือ 91 นะคะ <coughs> โอ้ย ขอโทษค่ะ อันนี้ก็ฝันว่าปิงใส่คุมาเนาะนี่เนาะ ปิงใส่คุมาก็เป็น 780 นะคะ ปิงใส่คุมาก็ 780 คุณยายตี ทางช่องก็ตีคือกันกับคุณยายค่ะ ก็แยกแยะออกให้กับ 80 78 70 นะคะ เพื่อกันพลาดนะคะ กันพลาด เฮาก็เลยต้องแยกแยะออกนะคะ ก็เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 67 นะคะ คุณยายราตรีฝันแม่นขอแก้มือนะคะ งวดนี้ก็เลย เพิ่นฝันเป็น <coughs> ปัญหา เฮาก็ตีเอานะคะ บางเทื่อก็ตีถืก คุณยายส่วนมากตีถืกนะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะ เลขมันก็มีเข้ามีหลุด เฮาก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดนะคะ เฮาก็ให้เป็นแค่แนวทาง มักก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ หรือว่าบ่มักก็เบิ่งเป็นความบันเทิงก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายราตรีนะคะ และก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้โชคโชคหมานๆ ในวันที่ 2 พฤษภาคม 67 นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณยายราตรี ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดตัวเลขเด็ดๆ กับทางช่องนะคะ ขอให้โชคโชคหมานๆ นำกันค่ะ
ให้โชคให้หมานเด้อ
ค่ะ สวัสดีนะคะ